เหน่ง ทำไมเครื่องจักรยังไม่เดิน รายงานบอกว่าเอ็งเป็นคนตรวจรอบสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ผมเช็คแล้วครับ เครื่องปกติดี แต่ระบบมันล่ม เพราะสายไฟจากส่วนกลาง
อย่ามาแก้ตัว เอ็งนั่นแหละผิด งานเสียหายเป็นหมื่นรู้ไหม
เหน่ง อย่าใส่ใจ อย่าเผาใจตัวเองด้วยไฟคนอื่น
ครับหัวหน้า ผมจะรับผิดชอบแก้ไขให้ครับ
ดี งั้นทำให้เสร็จภายในวันนี้
วันนี้โดนโลกทดสอบแรงเลยสินะเหน่ง
แรงมากลุง ผมโดนด่ากลางโรงงาน ทั้งที่ไม่ได้ผิด ปกติผมคงขึ้นเสียงกลับไปแล้วนะ แต่วันนี้ผมกลับเงียบได้
นั่นแหละ ขันติบารมี ขันติไม่ใช่การกลืนคำพูด แต่คือการไม่กลืนไฟในใจ
มันเหมือนผมเห็นไฟในใจจริงๆลุง ตอนมันจะลุกผมสวดในใจว่า น้ำเหมี่ยวโฮเร็งเงเคียวเบาๆ แล้วไฟมันก็ค่อยๆดับไปเอง
ใช่ เพราะเวลาสวดตอนโกรธ คือการเปลี่ยนความร้อนของอารมณ์ให้เป็นแสงของปัญญา พระนิชิเรนท่านว่า ผู้มีศรัทธาแม้เพียงคำเดียวในน้ำเหมียวโฮเร็งเงเคียว สามารถดับไฟแห่งโทสะที่เผาโลกได้
ผมเริ่มเข้าใจแล้วลุง อดทนไม่ได้หมายความว่าแพ้ แต่มันคือชนะใจตัวเองก่อนที่โลกจะทำลายเรา
ใช่ ถ้าใจยังชนะ โลกก็จะค่อยๆสยบ เพราะเสียงน้ำเหมี่ยวโฮเร็งเงเคียว มันสั่นไปถึงต้นเหตุของทุกสิ่ง คือความมืดในใจมนุษย์นั่นแหละ เหน่งเอ้ย ความอดทนไม่ได้ทำให้โลกหยุดพายุ แต่มันทำให้เรายืนอยู่กลางพายุได้ โดยไม่สูญเสียหัวใจของเราเอง